สวัสดีค่ะ ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ๋อผมมาดูรถครับผม
อ๋อ ลูกค้าได้ติดต่อเซลล์ท่านไหนไว้หรือยังคะ
ยังเลยครับ
อ๋อ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อเซลล์หมีนะคะ หรือว่าจินตนาอินภูวงศ์นะคะ อันนี้จะเป็นนามบัตรของหนูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้าข้างในก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
ลูกค้านั่งก่อนนะคะ
ครับผม
ลูกค้าจะรับเครื่องดื่มเป็นน้ำเป็นกาแฟหรือว่าเป็น น้ำโค้กคะ
เอาน้ำโค้กแล้วก็น้ำแดงครับ
ค่ะ ลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ น้ำนะคะลูกค้า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเอาโบรชัวร์มาให้ดูนะคะ ลูกค้าดูเป็นรถรุ่นไหนไว้คะ
อ๋อผมดูเป็น MG ZS อะครับผม
อ๋อ อันนี้จะเป็นโปรชัวร์ของ แซด เอส นะคะลูกค้า อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีสีขาว สีแดง สีดำ แล้วก็สี silver นะคะ
ครับ
ค่ะ จะมีตัวท็อปและตัวรองท็อปลูกค้าจะดูเป็นตัวไหนคะ
อ่าเป็นตัวท็อปครับผม
อ๋อ งั้นเชิญลูกค้าไปดูที่รถนะคะ เรามีรถตัวอย่างให้ดูอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นรถ New MG ZS นะคะ ตัวท็อปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนกระจังหน้าของเรานะคะ ออกแบบโฉมใหม่มานะคะ แล้วมาพร้อมกับโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ส่วนไฟหน้าของเราจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ค่ะ ส่วนกระจกหน้าของเราจะเป็นกระจกลามิเนตนะคะ เพื่อป้องกันการแตกกระจายเข้าหาผู้โดยสารนะคะ จะแตกกระจายเป็นใยแมลงมุมหรือเม็ดข้าวโพดนะคะ กระจกมองข้างของเราจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนล้อจะเป็นล้ออลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็น นี้สี two-tone นะคะ ค่ะ ส่วนกุญแจของเรานะคะ จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ ค่ะ แล้วมาพร้อมกับปุ่ม keyless ของเราตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าขึ้นไปนั่งเลยนะคะ ส่วนเบาะของคนขับนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ จะสามารถปรับได้หกทิศทางนะคะ เอนหน้าเอนหลังแล้วก็เข้าออกแล้วก็ ค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ส่วน ช่องแอร์จะเป็นช่องแอร์แบบเจ็ตไลน์สามร้อยหกสิบ องศาสามารถหมุนได้รอบนะคะ ส่วนการปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ การปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนหน้าท้ายของเรานะคะ ด้านท้ายของเราจะออกแบบมาแบบแฮชแบ็กนะคะ ไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ออกแบบมาแบบบูมเมอแรงนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ส่วนด้านท้ายตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ของเราจะมีอยู่ที่สามจุดนะคะ ส่วนประตูท้ายของเราจะเปิดแบบ manual นะคะ เปิดตรงโลโก้นะคะ ลูกค้าดันเข้าไปแล้วก็ แบบนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนห้องสัมภาระท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นม่านบังสายตานะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้เลยนะคะ ตรงเก็บสัมภาระท้ายตรงนี้จะสามารถปรับได้สองระดับนะคะ ลูกค้า ค่ะ แล้วส่วน ล้ออะไหล่เราจะไม่มีให้นะคะ ลูกค้าเราจะมีเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้นะคะ เบาะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะ สามารถพับลงไปได้เลยนะคะ ลูกค้า อย่าไปเหยียบ เดี๋ยวเชิญลูกค้าไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าขึ้นนั่งเลยนะคะ อันนี้นะคะส่วน ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ระหว่างขาถึงเหนือศีรษะนะคะ ออกแบบมาอย่างกว้างขวางนะคะ และของเราจะมีจุดล็อกเด็ก ไอโซฟิก สองจุดนะคะ แล้วก็จะมี ช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดให้นะคะค่ะเดี๋ยวเชิญลูกค้าไป ส่วนห้องผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเชิญลูกค้าขึ้นไปนั่งเลยนะคะ ส่วนเบาะข้างคนขับนะคะ ลูกค้าจะจะปรับเป็นแบบแมนนวลนะคะ คือเอนหน้าเอนหลังแล้วก็ เข้าออกนะคะ ลูกค้า ส่วนเข็มขัดนิรภัยของเราจะเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบหนึ่ง ดึงรั้งนะคะ ลูกค้าค่ะ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ ซี วี ที แปด สปีดมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและปุ่มออโต้โฮนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วให้นะคะ ส่วนแอร์แบ็กของเราจะเป็นแอร์แบ็กหกจุดนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับซันรูฟนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลังคาเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเชิญลูกค้าไปที่ห้องเครื่องเลยนะคะ ส่วนห้องเครื่องของเรานะคะ ลูกค้าจะมายืนตรงโลโก้ MG พอดีนะคะ แล้วก็จะมีเหล็กอยู่ตรงกลางลูกค้าลูกค้าปัดไปทางด้านขวามือของเรานะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ของเรานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ลูกค้า ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรนะคะ น้ำมันจะรองรับน้ำมันตระกูลเบนซินนะคะ ลูกค้า เก้าห้าแปดห้า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง นะคะ เครื่องยนต์จะรับประกันอยู่ที่ สี่ ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ส่วนแบตเตอรี่จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ส่วนยางของเราจะรับประกันอยู่ที่ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า วันนี้ลูกค้าพอจะมีเวลาว่างทดลองขับไหมคะ
อ๋อวันนี้ผมยังยังยังไม่อยากทดลองขับครับผม
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเชิญลูกค้าไปดูเงื่อนไขในห้องกันเลยนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามารับรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นใบส่งมอบรถและยืนยันการซื้อรถนะคะ อันนี้จะเป็นวันที่วันที่ห้ามีนานะคะ คือวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อลูกค้านะคะ แล้วอันนี้จะเป็นเลขตัวถังแล้วก็เลขเครื่องนะคะ รุ่นรถจะเป็นรุ่นรถ New MG ZS นะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นชื่อของลูกค้า อันนี้จะเป็นบริษัทประกันภัยนะคะ บริษัท เอ็ม เอส ไอ จี ประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ถ้าเกิดว่ารถลูกค้าเกิดอุบัติเหตุลูกค้าโทรเบอร์นี้เลยได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะลูกค้าเซ็นตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใบสั่งจองรถยนต์นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นชื่อบริษัทนะคะ บริษัทร่วมใจ MG Nongbualamphu นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อที่ปรึกษาการขายคือชื่อหนูเองนะคะ จินตนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเงื่อนไขการชำระเงินนะคะ อันนี้จะเป็นราคารถนะคะ แล้วก็ส่วนลด แล้วก็เงินที่ลูกค้าจะได้รับ ใช้รับรถวันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ส่วนของแถมก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งพรบจดทะเบียนนะคะ ชุดพรมปูพื้นนะคะ น้ำมันกรอบป้าย แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แล้วก็ชุดผ้าห่มลายธงชาตินะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าเซ็นสองที่นะคะ แล้วส่วนอันนี้จะเป็นสมุดรับประกันนะคะ ลูกค้า อันนี้จะมีคูปองอยู่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าเอารถเข้ามาเข้าศูนย์นะคะ จะฟรีค่าเช็คแรงเช็คระยะห้าครั้งนะคะ ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเลขตัวถังนะคะ แล้วก็ชื่อลูกค้าที่อยู่ลูกค้าเบอร์โทรลูกค้านี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ลูกค้าเซ็นสองหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเงินโอนคะ
โอนค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขบัญชีของทางบริษัทนะคะ
เอาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นการส่งมอบรถนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาลูกค้าลงไปตรวจเช็ครถข้างล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กตามข้อนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นรถที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ ส่วนรถของเราจะ พี ดี ไอ อยู่สามครั้งนะคะ จะ พี ดี ไอ มาจากโรงงาน พี ดี ไอ จากช่างศูนย์บริการนะคะ แล้วก็ พี ดี ไอ จากที่ปรึกษาการขายนะคะ ลูกค้า เชิญลูกค้าตรวจดูรถได้เลยนะคะ รถของลูกค้าโอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ๋อ ให้ลูกค้าเซ็นตรงนี้ให้หน่อยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญลูกค้าไปดูด้านในของรถเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นปลดล็อก อันนี้จะเป็นล็อกรถ อันนี้จะเป็นเปิดท้ายนะคะ เชิญลูกค้านั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ
มีสิ่งคุณลุง
อ่า ส่วน
คุณลุงท่านทางบ้านเรามี
อ่า เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า จะปรับได้หกทิศทางนะคะ คือเข้าออกแล้วก็เอนหน้าเอนหลังแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงนะคะ อ่า ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ คือเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็
ฉะนั้น
เป็นปุ่มเปลี่ยนเพลงแล้วก็ปิดเสียงนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีปุ่มโทรเข้าโทรออกนะคะ
เป็นต้น
ส่วนตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับหน้าจอนะคะ ความผิด
ความรู้
ปกติของรถนะคะ เราสามารถกดดูได้นะคะ ลูกค้า
ปลา
ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม สั่งการด้วยเสียงนะคะ
เลย
ค่ะ
ให้หอด
ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกนะคะ ลูกค้า ถ้าตัว L จะเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ถ้าตัว R จะเป็นฝั่งขวา ถ้าเป็นตัวกลางตัวนี้จะเป็นปุ่ม
วันนี้
พับกระจกนะคะ ลูกค้า
ผมมาเกิดจากสาเหตุที่หนึ่งนะอันนี้ผมก็มาคิด
อ่า อันนี้จะเป็นปรับไฟนะคะ ปรับสาดสั้นสาดยาวนะคะ ลูกค้า
ระยะประมาณเดือนกว่า
อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงรถนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดน้ำมันนะคะ ค่ะ
ใช้ได้
ส่วนอ่าล็อกรถเราจะอยู่ฝั่งประตูนะคะ ลูกค้า ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าปุ่มกระจกจะเป็นไฟฟ้านะคะ
ผมเป็นผู้ผู้บริหาร
ลูกค้าไปดูประตูด้านท้ายเลยนะคะ ส่วนประตูด้านท้ายของเรานะคะ จะเปิดอยู่ที่โลโก้ MG นะคะ ลูกค้าผลักเข้าไปแล้วก็ลูกค้าก็ดันขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วส่วนของแถมของเราจะเอาไว้ในนี้ให้แล้วนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือไม่มีชุดป่ายางเออมีชุดป่ายางฉุกเฉินให้แต่ว่าเราไม่มีล้ออะไหล่ให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูฝั่งห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ เราจะมี จุดล็อกเด็ก ไอโซฟิก อยู่สองจุดนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยให้สามจุดนะคะ และตรงนี้จะเป็นล็อกเด็กจากข้างในนะคะ กันเด็กเปิดจากข้างในนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูข้างห้องผู้โดยสารเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งเลยนะคะ ส่วนหน้าจอของเรานะคะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นโหมดวิทยุอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากให้เป็นหน้าจอปกติลูกค้าต้องกดตรงนี้นะคะอ่าส่วนตรงนี้จะเป็น อ่าส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นโหมดแอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเพิ่มลมแอร์ลดลมแอร์นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็น ลดอุณหภูมินะคะ เพิ่มอุณหภูมินะคะ ลูกค้าอ่าส่วนตัวนี้จะเป็น เพลง ออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์นะคะ พวงมาลัยเราจะปรับได้ สามระดับนะคะ จะมีระดับมั่นคงมาตรฐานแล้วก็เบานะคะ ลูกค้า ส่วนสองระดับก็คือปรับขึ้นปรับลงนะคะ ลูกค้า ส่วนเกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ ซี วี ที แปด สปีดนะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและปุ่มออโต้โฮ ปุ่มออโต้โฮของเราเวลาใช้ก็คือใช้เวลาเราติดไฟแดงบ่อยๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะคะ ลูกค้าให้ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้แล้วก็เอาเท้าออกจากเบรกได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็แอร์ก็จะเป็น แบบ ปรับ แต่ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าลงเท้าแล้วก็ตัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้างบนเลยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า ค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องของเรานะคะ เครื่องจะรับประกันอยู่ที่สี่ปีหรือแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำปัดน้ำฝนนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์นะคะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าสามารถหมุนแล้วเอามาดูได้เลยนะคะ ว่าน้ำมันเครื่องเราเป็นยังไงค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันหล่อเย็นนะคะ ลูกค้า ลูกค้าก็ดูระดับได้เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ของเราจะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีหรือ สองหมื่นกิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ส่วนน้ำมันของเราจะเป็นน้ำมันเบนซิน วันนี้เราจะเติมน้ำมันให้ เก้าห้านะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็คือให้น้ำมันมันหมดก่อนจริงๆนะคะ ลูกค้าถึงเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกุญแจของลูกค้านะคะ เราให้ลูกค้าไปสองดอกนะคะค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดขัดอะไรลูกค้าโทรหาหนูได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรหนึ่งสองหกเจ็ดก็ได้นะคะ เรามีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ